เริ่มแล้วครับผมลุยเลย พี่ก้ายังไม่ก้ายังไม่ใส่รองเท้าเลยใส่รองเท้าอยู่ ก็เดี๋ยวที่เหลือหกถ้าเจอตีเมก็เจ็ดไปจบ ไปครับไหลมาให้อ่อน อ่อนไปที่พี่ตั้ม นำยกไปแล้วตรงนี้ให้กับเต้โอ้โหพิงไม่ได้เข้ามือเฟรม มาแล้วครับตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้ใครเนี่ยลืมดูเลยเมื่อกี้ ไปแล้ว น้องน้องคนใหม่ชื่อนะเฟรมน้องชื่ออะไรนะ แบงค์แบงค์ แฟรงค์แฟรงค์ฟอร์ฟันฟอร์ฟันนะโอเค ไปแล้วไปที่พี่ติดที่พี่แสงตรงนี้แสงอยู่ให้กับแฟรงค์ แฟรงค์แฟรงค์ดึงมันไว้ม้วนไปหนึ่งที ให้พี่สุดเขต ทะลุช่องมาแล้วให้บิว บิวออกซ้ายมาที่แฟรงค์ แฟรงค์ออกขวาไปเลยคนนี้พี่แสงเบิ้ลเร็วทีโอ้โหเข้าไข่พี่ตั้มไปดอกนึงตรงนี้ลงไปนอนแล้วโอ้โหนี้ ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไข่ด้วยตรงนี้ ไม่ได้เก่งไข่ด้วยกล้าพร้อมแล้วบอกกล้าพร้อมแล้วบอก พร้อมแล้วเปลี่ยนตัวเลย
นี่เราพักพักสองเกม
น่ะไปไหนแล้ววะโบลู มาแล้วมาที่เฟรม ขวาไปที่พี่เขต เขตยกมาแล้วลูกนี้โอ้โหไม่ออกหลังไปเลย
พักสักสามได้ไหม
ใจเย็น <laughs> พี่ต้อมพี่ต้อมไหนเตะ เตะเข้ากลางให้กับนั้นอ่อน อ่อนยกไปตรงนี้อุ้ยจะหลุดยังไม่หลุดติดเฟรมนิดนึงเอาละพี่สุเขตได้บอลอยู่ไหลมาลูกนี้เข้าทางพี่ต้อมไปออกไปเลย ต้อมไหลเตะ เตะให้ต้อม ต้อมล็อกไว้ต้อมหักเข้ากลางติดบิวนิดนึงเอาเข้าทางเต้อยู่ตรงนี้เต้บอกใหญ่กว่าเต้เลยขึ้นต้อมต้อมเบิ้ลเร็วมาที่อ่อนอ่อนเบิ้ลมาเต้สวยงามลูกนี้ไปแล้ว เตะล็อกเข้ามา ไอ้ กล้าเข้ามาแล้วกล้าเข้ามา อ่าโอเคเต้มาออกเลย กล้าเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยอยู่ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งเขียวฝั่งเขียวถอดเสื้อด้วยถอดเสื้อด้วย ถอดเสื้อโชว์กล้ามไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเอาเยี่ยม เฮ้ย บูลลี่กล้านี่ ใครฝั่งไหนตกลงกันเองนะ ไปแล้วพี่แสงพี่แสงให้บิวบิวจะกระชากไปตรงนี้โอ้โหพี่ตั้มบังไว้โอ้โหบังกันไปหมดเลยตรงนี้ไม่มีใครเอา โจฮาร์ดโจฮาร์ด ฮาร์ดเปิดเร็วทันทีลูกนี้โอ้ยเปิดไปไหนไม่รู้นี่อะไรกันวะเนี่ย มาที่พิสเกต
ติ๊กตอกปะเนี่ย
ตอกติ๊กเฮ้ยไปแล้วพี่แสง
ไม่กดหัวใจให้
มีมีเอ้ยสุดยอดย้อนหลังแฟงไปนิดเดียวใช่ใช่ใช่ ตอมตอมให้ออนออนลูกนี้บิวตัดไปได้คือหลังไม่ได้พี่สุดเขตวันนี้พี่แสงพี่แสงเบิ้ลเร็วพี่แฟรงค์ แฟรงค์ออกซ้ายที่บิวบิวจะกระชากบิวไปเฉยๆเลยลูกนี้บิวเปิดลูกนี้โอ้ฉลับนิดนึงออนตัดไปได้ลูกนี้พี่ต้อมให้กับตั้มตั้มให้ออน ออนออน ออนออนเลี้ยงไปทีไหลไปให้กับก้าลูกนี้พี่สุเขตตัดไปได้ อ่อนยกไปลูกนี้พี่สุเขตมงไว้ลูกนี้ลูกยังไม่ออกพี่พันได้บอลอยู่พี่พันบอก กระชากแล้วพี่พันไปแล้วมันยิงลูกนี้โอ้ยฉลับนิดเดียว
กี่ตัวพี่
Thank you มาแล้วข้ามฟากมาที่แฟรงค์แฟรงค์เอาติดกับดันออนออนยิงไกลเลยลูกนี้โอ้โห เฟรมสกัดไม่ได้วุฒิเสนาตกใจหมดเลย ได้ไม่รู้เตะมุมอยู่ นี้ พี่พันจะเตะเข้าไป พี่พันเล็งแล้วพี่พันเปลี่ยนเรียกเข้าไปออนยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบอะไรวะเนี่ย โอ้โหคนเดียวโล่งๆไม่มีใครประกบด้วย เปียวมาเปล่าวันนี้ มาแล้วพี่แสงเบิ้ลคืนหลังมาพี่สุเขต ไหลมาครับแฟงเอาแล้วติดที่กล้ากล้าคืนพี่ตั้มพี่ตั้มให้อ่อนอ่อนมาไหลมาที่ต้อมอ่าโดนแฟงตบตัดไปเฉยเลยลูกนี้ยังไม่ออกด้วยลูกนี้แฟงแตะหลบลูกนี้แฟงยิงติดโอ้โหฉลับพี่ต้อมนิดนึงหรือเปล่า ได้ไม่รู้แต่มุม แฟงจะเปิดเข้าไปตรงนี้ แฟงยกเข้าไปข้ามไปหมดเลยโอเค thank you กล้ากล้าเอาเสื้อหน่อย เอ้ยเดี๋ยวให้มันอยู่ฝั่งนู้นอีก เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน กล้าเปิดให้ลูกนี้ย้อนหลังพี่ต้อมนิดนึงพี่ต้อมยังไม่บอกยังไม่ออกพี่ต้อมบอกใหญ่กว่าโดนสกัดออกไม่ได้ออกไปแล้ว เดี๋ยวค่อยส่งตอนเจอกันก็ได้ อ่อนยิงลูกนี้ข้ามคานไปเยอะเลยไอ้ตัวนี้ยิงกล้าใส่เอี้ยมหน่อยเออ โอเค ไปแล้วลูกนี้เอาลูกนี้ระหว่างส่งเสื้อ บิวบิว บิวได้บอลอยู่บิวไหลให้กับแฟรงค์ แฟรงค์กลับมาบิวบิวยิงด้วยซ้ายโอ้โหข้ามคานไปเลย โจฮาร์ดโจฮาร์ดให้กับ ต้อมต้อมให้กับกัปตันออน ออกขวามาที่ต้อม ต้อมเล็งแล้วต้อมคืนออน ออนออนให้กับก้าก้าม้วนก้าใหญ่กว่าก้ายิงด้วยขวาตรงนี้โอ้โหเป็นปัดต้นเสาตรงนี้โอ้โหเกือบได้ประตูพี่แสงได้บอลแล้วโตกลับแล้วที่บิวทางขวาบิวสับขารออยู่บิวมาแล้ว ใช้ความเร็วบิวเปิดเข้ามาติดโจฮาร์ดโอ้โห บิวเตะเข้าไปตรงนี้บิวคืนมาพี่แสงตั้งป้อมแล้วพี่แสงหลอกทีนึงยิงด้วยซ้ายโอ้โหเข้ามือโจฮาร์ดโจฮาร์ดจับไม่อยู่เอาเข้าทางแฟงเอาแล้วกาตัดไม่ได้ไหลให้ออนออนออนได้บอลแล้ว ออน ออนออน ไปที่พี่ตั้ม พี่ตั้มออกขวาที่พี่ตั้ม กาเล่นได้ตรงนี้กาให้ตั้มอยู่ ไหลให้กับพี่ตั้มตั้มจับบอลไว้ไหลคืนพี่ตั้ม ไหลพี่ก้า กาคืนหลังไปเลยที่โจฮาร์ด โจฮาร์ดไหลกับพี่ตั้ม ไหลให้ออน คืนให้กับพี่ตั้ม ยกเอ้ยไอ้เหี้ย เรียกคนละฝั่งเรียกคนละฝั่งแล้ว เฟรมได้บอลอยู่เอาแล้วมาที่แฟรงค์แฟรงค์ออกขวาไปเลยที่พี่แสง พี่แสงเอาแล้วจะชิงกับพี่เคบันทูไอ้บิวมาตัดไม่ได้ บิวบิวล็อกเข้าไปขวาบิวยิงลูกนี้โจฮาร์ดไปไม่ได้อีกแล้วโจฮาร์ดบอกกลับไปได้ <laughs> โจฮาร์ดเคลี้ยงไปก่อนลูกนี้เฟรมพักออกไว้เอ้ยจุกมีจุกมีจุกนิดนึง แล้วก็ไหลให้กับบิวพี่ตั้งเอาแล้วพี่แสงได้บอลทางขวาพี่แสงยิงลูกนี้โอ้โหติดโจฮาร์ดอีกแล้ว เอาละเคลียร์ไปแล้วเคลียร์มาเข้าทางพี่สุดเขต พี่เขตเข้ากลางที่บิว บิวกระชากแล้วบิวกระชากแล้วบิวจะไปบิวจะไปบิวไปได้บิวยิงลูกนี้โอ้โหติดโจฮาร์ดอีกแล้วนี่กาได้บอลอยู่ กากาดึงไว้กาหักไม้ออน ออนไหลไปลูกนี้พี่จานพันยิงด้วยขวาโอ้โหแบบไม่จับโอ้โหเลียดไปหน่อย แล้วเปลี่ยนได้บอลเปลี่ยนไหลให้พี่เขต พี่เขตเอาแล้วที่บิว บิวบิวล็อกขายมาแฟงแฟงแฟงยังได้อยู่พี่แสงย้ายมาอยู่ขวาแล้วพี่แสงเปิดยัดเข้าไปติดนิดนึงพี่ตั้มเปิดเร็วไปหน่อยตรงนี้โอ้โหแรงเหลือเกิน ดูเขตตรงนี้พับแล้วพับสนามยิงไกลเลยตรงนี้โอ้โหชนคานโอ้โห โจฮาร์ดตรงนี้ หลอกจะปัดแต่ไม่ปัด อ่าพี่ตั้มในบอลอยู่ ไหลอ่อน อ่อนอ่อนหมุนอยู่สามทีแล้วคืนไม่ไหนไม่รู้ โอ้กำลังเติมกำลังเติมมันมันเลยพี่ต้อมบอก บิวบิวบิวไหลให้กับแฟงแฟงมาบิว บิวแตะไปอีกแล้วบิวก็ชาโอ้โหยิงออกข้างไปเลยโอ้โห
ตำรวจเบิ้ลใช่ไหมเนี่ย ตำรวจเบิ้ล
ใช่ปะ ใช่ตำรวจเบิ้ล มาแล้ว พี่กล้า กาแตะไปลูกนี้โอ้ยโดนแย่งไปเฉยเลยเข้าทางเอาแล้วที่แฟงแฟง แฟงแฟงตัดเข้าในรอหารอเพื่อนอยู่ แฟงหาเพื่อนอยู่ออกขวาที่พิสุทธิ์เขตเอาแล้วพิสุทธิ์เขตตั้งป้อมแล้วไหลมาลูกนี้ต้อมตัดไปได้ ไหลไปที่กล้าเอาแล้วกล้าได้บอลทางซ้ายกล้าข้ามฟากมาเอาอ่อนได้บอลอยู่อ่อนไหลจานพันจานพันเอาแล้วจานพันเล็งแล้วจานพันยังเล็งอีกทีจานพันยิงนี่โอ้โหเปรมตัดไปได้นิดเดียวนิดเดียว มีลุ้นมีเหลือม เอาแต่ลูกเตะมุม นี่กล้าจะเตะเข้ามาตรงนี้ กล้าสัญญาแล้วกล้ายกข้ามมาเลยตรงนี้โอ้โหมงสกัดไปได้โดยแฟรงค์ลูกออกข้างไป ตรงนี้พี่ตั้มจะเตะเข้ามาเอาเตะมาลูกนี้พี่ตั้มโอ้โหเกือบโดนบีบจานพันได้อยู่หันไหลมาพี่ตั้ม ตั้มตัดไปเข้ากลางติดเรื่องหรือคืนหลังให้ตั้มตั้มยกข้ามไปเลยตรงนี้พี่สุดเขตได้บอลแล้วเอาแล้วโตกลับมาเวลาโอ้โหลืมดูเวลาลืมลืมขานเวลาตำรวจ อยู่ต่อกินน้ำก่อนได้ไม่เป็นไร
Thank you for watching. Subscribe to my channel.
ตำรวจอยู่ต่อ
หนึ่งศูนย์ใช่ไหม